งดงดกินเบียร์ก็งดกิน
สวัสดีค่ะ
เว้ยเจาะ
เอาตาย
งดกินเบียร์กับงดกินเขาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แปลมาตมามามาใส่คะ
เอาอีหลีเด้อมึงมึงมีมึงอีหลีเด้อมึง
มาเตตาน้ำตรงทงค่ะ
เฮียนลงทงกันเตี่ยเฮียน
อ่ะ
เออ
สมมุติว่ากูมีพุงจังซี่
เพิ่นบอกว่าตัวผู้เบิดล่ะ
มึงเชื่อบ่ คันกูจ่อยปุ๊บ
เออ
เรียกเอาเลย
เออเพิ่นว่าตัวผู้เมิดเรียกเอาเลยว่าติ
เอามาเป็นเด้อมันเอาเอาขึ้นมาโซดู
แมน
เอาขึ้นมาโซดูป่ะเนี่ย
เอามามันมี
มันมีจิบิติ <laughs>
มันมีอีบิหน่อยแต่
มานี่ละ
เอามามันคือมีจิบิคือว่าตัวผู้หมด
นั่นล่ะเพิ่นว่าตัวผู้เบิดล่ะ
มีสามตัวแล้วว่า
แมนมีสามตัวล่ะ
เอออียายถามว่า
ตัวผู้เมิด
อียายถามว่ามีสามตัว ตัวเถอก็ตัวแม่ ตัวผู้เมิดแล้วอ่ะ
แมนเพิ่นก็ว่าให้จัดเรียกเอาเลยล่ะตัวผู้เมิด
เออ เออ
เอา
ตกลงเอามาแล้วมันเป็นหยัง
มันเป็นตัวแม่
มันเป็นตัวแม่
อ่ะ
เพราะว่าตัวผู้มันเหมิด
หมายความว่าไง
แมน
<laughs> แสดงว่าเขาถือตัวแม่นบ่
แมน
หรือเขาปึก
บ่เขาบ่ได้ถึกตัวเพิ่นเว้าถึกแล้วตัวผู้เมิด
เออ
เมิดก็คือเมิด
เออ
เออ
เพิ่นบ่ได้ตัวเฮา
เหลือแต่หมาแม่
เพิ่นบ่ได้ตัวเฮาเฮาปึก
เฮาปึกเอง
เอามันมาโซดูเอามันมาโซดูอีมาอี
เอามันมาโซดู
แล้วล่ะค่ะลีโอคะ
อาลีโอมาโซดูลีโอ
ค่ะกินหยังแล้วนะ
กระดูก
ตัวผู้เมิดว่าซั่น
ตัวผู้เมิดล่ะ
อุ้มมาเงืองหางขึ้นเนาะคือว่าตัวผู้คือว่าจังซั่น
กินยัง
คือมีอีบิหน่อยแต่
กินยังคะ
อาญาตนะพี่จัดเขากำลังกิน
โอ้
ดุดหาคือจังหวะตาฟางนี่แหละ <laughs> พูดนะพูดนะพูดนะ <laughs> เปิ้นว่าเปิ้น
มันเป็นยัง
เขากระดูกเขาไว้เขายังกระดูกตอนนึงกับหมู
โอ้
เอ้าไปรักมาอีกอ่ะ
มาและจัด
โอ้ยหมูมันมาละ
ไปฮะไปหาไอ้จัดคุณ
เอามากินกระดูกอยู่พี่
หาไอ้จัดมึงไป
อ่ะ
โซอีบิเขาดูว่าตัวผู้เบิร์ดเนี่ย
อุ้ยโซบ่ได้เขาสิอ้วกแตกเอาหัวตะกินเขาอิ่ม
โอ้ย
เยอะเยอะ
เบิ่ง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 ตาเสือเองหากระดูกบ่เห็น
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้
เอาเอาเอากระดูกอยู่หม่องใด
รีแล้ว รีฮะตัวผู้เบิร์ดค่ะ
มันมีตัวแมนเลย
เอามา
เบิ่งแม่อย่าหนู
ฮะ
งอยเลยสามสองตัวนั้นสองตัวนั้นงอยทันทีเมื่อมีน้องเข้ามาเฮ้ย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 เอ้ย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 ตายตายตายนะคะ
เอางั้นจะเป็นรสชาติ เดี๋ยวนี้มึงจะไปกินเฮ็ด
บ่บ่เอาไว้นี่ล่ะ
มันข้ามไป
พุ่นนะพุ่นนะโอ้ยพี่วินหัว
อยู่ใส่
สองตัวนี้หงอยแล้วค่ะ
มันเล่าเลยคือจังมันคือจังมันประชดนี่เลยกูมาหามึงก็ได้เห็นมึงกิน
หงอย
บ่
เอ้ยอันนี้จังมวนพุ่นนะพุ่นนะฟังย่านฟังกันนี่
เดี๋ยวที่มื้อเช้านี่แหละ
เอ้ย
ไม่ยังมากินบ่ได้ย่างกันเลยเฮ้ยเกิดก่อนที่แก้วไปนั่นล่ะไม่ก็บ่ได้กินแล้วก็แล้วเด้อบ่ได้ย่างกันกับแนวกินนั่นนั่น
พรีอยากเป็นสไปเดอร์ ตัวผู้หมด
เออตัวผู้หมด อีเตียนหน่อย ไปหาเย่ด้วยนั่นเย่นอนนี่นั่นไปหาเย่ด้วยนั่น
ไปไปนี่มามาหา
นั่น
มาหาพี่แล้ว มาหาพี่ชอน อันนี้ ไอ้งี้
เอออยากเสนอหน้า
ดีๆนะมันสิเฮีย
เบิ้ล อยากเสนอหน้าเขาบ่หยอกปีนขึ้นที่ลงรับเครื่อง เด้มกระโดด อันให้อ้ายดมมึงเนี่ยมันแม่นอีกิบิหรือเป็นหยัง
ออนจ้ามานี่แล้ว
พวกน่ะพวกน่ะยังสิกินข้าวต่ออยู่พอแล้วล่ะท้องมันสิแตกแล้วนั่น
โอ้ยหักคือเจ้า
เอานั่นพี่มาหาแล้วนั่น
แบบคุย อย่างละนมสินอยู่
มาหาพี่นี่ไหม
เอามาหันเราเกลียดไปวน
หาพี่ไรซอน หาพี่ไรซอนเร็ว
นี่ไงถิ่นยุ่งหนายังบ่เห็นหออียุ่งหัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปหาแม่เปิ้ลพุ่นพุ่นแม่เปิ้ลพี่
เบิ้ลกินให้เราอาบนะอาบนี่ที่อาบน้ำให้อะนะ
พี่แม่เปิ้ลแม่เปิ้ลพี่พี่
มานี่เยอะๆมานี่เยอะๆใจใจใจโอ้ยมานั่งมานั่ง มานั่ง
ไอเมย์มานางลงสิอาบให้ว่าซั่นน่ะ
มานั่ง
เอาเพื่อนอยู่บ้านนั่น
มานั่ง
แย่หนึ่งโลอันผสมประกอบ
มานั่งมานั่ง
ผมเราบริษาเป็นก้อน
เป็นก้อนหรือเป็นไต
ก้อนเป็นอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร ไม่ทอดเพื่อนนี่เข้าไป
เว้ย
สลัดไก่
เว้ย
ตัดให้เลยตัดให้
เบิ่งอ้ายอยากเล่นน้ำน้องแต่น้อง
คือว่าเอ้าเห็นนี่คือว่า
น้องคร้านเล่นนำอ้าย
มันอยู่ยาก
มันหนักหัวแล้วมันเป็นก้อนเลยเด้
เอาเล่นนำอ้ายในเปียง
ก้อนเป็นนี่กันไกลเนี่ยตัดว่าเขา
นั่นนั่นนั่นย้านเด้อบัดนี้
ไว้สองคนเหรอห้องยาสาผมห้องอันนั้นที่หนวดนองงองแล้วก็ตัด หมูจนเท่าซื้อมือ
โอ๊ย
ลีโอ
กบ
พี่น้องเบิ่งอันนี้จ้าเด็กเด็กดื่นดื่นคาบหนูแลนอ้อมบ้านห้องเอิ้นเจ้าของมาเบิ่ง
จุ่มอ้ายเฮ็ดโซโลเซโล
เบิ่งไอ้ซัวๆนี่จ้านี่นั่นหน้างงๆนั่น เบิ่งน้องมานี่จ้า ลีโอ เฮ็ดหยังนั่น เอานี่ดิ
แน่อ้ายกินข้าวน้อง
<coughs> อย่ากินข้าวน้องนก <coughs> เบิ่งจ้าเบิ่งเพิ่นเสียวนี่ว่าสิเป็นจังได นี่จ้าเบิ่งอันนี้ ตายแล้วมึงหนูตายว่าหนูตายว่าหนู ตายว่าจ้าหนู คาบหนูดิจ้าน่ะ
ถ่ายรูปไปเทศปกน้ำเนี่ย
ตายไป เออ เออคาบหนูดิจ้านั่น ไปซ้าย ไอ้รักกินข้าวน่องกระพอง ไปซ้าย
เขากลมไปแล้วนะ
ไม่กลมด้วย
หาฟอง
คุณจ้าเบิ้ง
ค่ะแถวว่า
เข้ากลม
เอาเจ้าสิไปซ้าย
นี่อย่าง
คักเธอได้จ้านี่ได้มาไหมนี่ตัวนี้ คาบหนูแลนบ่วางเลยจ้านี่ เอ้ย เอาคือสิคักแท้มันตายแล้วเออเอาซิดซิดซิดเอาตายไป
หนูก็โตเจ้าของซ้ำกันล่ะเออเอาเอา
ตายไปเออเออซิดซิดซิดแลนแลน
บอบอยังมาตายเอาอีกเอาอีก
แลน โอ้ย
ลี่ลี่ลี่
เข้าบ้านแล้วเพิ่นแล้วจ้า คุณอีหยังอ่ะ ทั้งหนังหมูทั้งหนูเจ๊เสียวหยังเข้าไปเนี่ย คัก ตายไปเดี๋ยวนี้ ลิโอ มันตายไป เออเออตายแล้ว ตายแล้ว เสียไปใส่เยก เอา เสียไปใส่เยกเออ
ใช่ลูกจงแบบคุยมัวมัวมูน้ำน้ำ <laughs> พี่โอจัดการแล้วอ่ะจ๊ะ
โอ้เห็นยัง พอไปมันหมุนแล้วน่ะมันหมุนแล้วเอาไปทิมปะ เอาไปทิมดิ
ปล่อยไปเล่นอยู่ห่าแล้วมันจังบ่แอวแล้ว มีแนวเล่น
อันหัวตะได้มาเป็นมือนี้มือที่เท่าไหร่แม่สองวะ
มือสาม
ผู้ที่สาม
มือที่สาม แต่ว่ามือนี้คาดว่าสิบ่เอาดอกจ้าพอได้ของเล่นสนิทเยี่ยมยอดเลย เอาละเอาละเขาตายแล้วมันสิพานค่ะคือจ้าลีโอมันปากมันดังดังดังคุณน่ะ สิทหนูบาบาเบียว อันขี้โพกันไงโอ้โอ้โอ้ตายบ่อีหนูตายบ่มึง
เจ้าของอะไรสิวินเด้อนี่ ซิดหนูหัวสักหัวเสียบอยู่
น่ะหนูถึกไงเพิ่นค่ะ คุณ เออเฮ้อฆาตกรรมบุยบุยตายมึงตาย
ตายตาย
ผ่านค่ะไก หัวต่ำกองเด้อ
พาไปสาป่ามันไปคาบงูจิ
พาไปสาป่ามื้อนี้คาบเอางูมาให้จ้ะ ผ่านเกินไป เอาเอา
พอแล้วลูกมันสิวินนะไปจะเล่นเนี่ย
เอา
ไม่วินเลย
มือแนมแนมมีการแนมไอ้จะเบิ่งเบิ่งเบิ่งซ่องเอาไปนั่นแนมเขาดินั่น
อย่านะอย่ามาญาติฉันนะ
ย่านเขามาญาติคงเล่นแค่ใดวะ อื้ออื้อเอาบ้านนี่เขาเฮามึงจือไหม ฮือย่านบ่ ย่านบ่นั่น
มันเป็นยังมีของเล่นเยอะขอของเล่นไว้ก่อน
เสียงเร็วๆเสียงเขา
ตอกมันนั้นท้ายสั้นๆลงติ๊กตอก
เสียงเขาอื้อ โอ้เอ้ย เออ
อย่าเห่าฉันนะฉันพานนะวะติ
ตายแล้วนั่นพอใจไปนั่น เอาเอาเหยียบเหยียบ เฮาเอาเฮา เออเอา เออจักสิเฮ็ดหยัง
เป็นไปนอนแล้วลีโอย
เอาดินถมเดี๋ยวเออเอาดินถมมันบ่มีดินที่นอนที่นอน ฮือพองเฮาแม่ <laughs> แม่ยางมานี่มันร้อนเฮาแม่บอกกันเถอะ
เขาบ่ญาติกินดอกมันตัวน้อย
โอ้ยแย่งหนูกินก่อน ขอแน่เด้อนี่ ขอแน่เด้อ พี่โอ
ไป
พี่ขอ